โอ้เป็นยังไงไป
เออ
มีคนโผล่ออกจากห้องน้ำนะคะ
เห็น
โจร
เห็นเห็น
เพราะว่าวันนี้ความ hyper ของพี่เจมัน
ไม่เมื่อเช้ามันมีมันมีเยอะแล้ว
ย่า
ว่าพี่
พี่ว่าย่าเยอะ
ว่าว่าว่า
ไว้นี่ตรงตรงห้องน้ำเห็นปะแล้วมันมีเป็นรูๆช่องช่องปิดประตูตรงนู้นหน่อยห้องนู้นห้องจะเป็นห้องนอนเดิมมันรถปิดแล้วก็มันจะมีรูๆที่เป็นชั้นๆเนี่ยจะหาอะไรช่วยใส่หน่อยได้ไหมพวกแจกัน
โอเคนี่เนี่ยใช้มือ
พี่เลยใช่ ได้ slow motion เลยนะพี่ทำอย่างเงี้ยแล้วพอย่า
ตอนที่กำลังเท
เทปุ๊บพี่
ไม่ได้ไม่
จ้ะ
ตอนที่แบบว่าแบบเดี๋ยวสุดท้าย
ได้ได้ได้กำลังโยกให้อยู่
เรากำลังจะวางใช่ แล้วก็มองกันน้องอันนี้พอดีเราก็แบบที่ออกขึ้นมาตอนที่ว่าน้ำก็ชนบนบนไม้แทนที่จะโดนน้ำเพราะไม่งั้นพี่มองไม่เห็นแต่พี่เป็นพระเอกเพราะฉะนั้นมันเกิดขึ้นแบบนั้นไม่ได้ให้น้องจบก่อนแล้วสรุปแล้วใช่ไหมอันนี้ไปแล้วใช่ไหมเออพลาดหน้าพี่ไปพอดีตอนนี้ก็
ไม่โดนนะไม่โดน
แล้วน้องก็แบบว่าโอ้ no no no
เออเช็คไลน์ด้วยนะพี่
จะดันตามอะไรตรงเนี้ย